นายคิดเหมือนฉันคิดไหม
ฉันก็คิดเหมือนกันนะ
โอ้ยประโยคนี้คุ้นหูมากเลยค่ะ พาเราย้อนไปยุค เก้าสิบ เลย วันนี้เราจะมาเอ่อคุยเจาะลึกกันเรื่องเบื้องหลังซีรีส์เด็กที่ฮิตมากๆนะคะ กล้วยหอมจอมซนหรือ Bananas in Pyjama จากออสเตรเลีย ที่ดังมาถึงบ้านเราเลย
ใช่ครับ แล้วเรื่องที่น่าสนใจคือ ปกติรายการทีวีเนี่ยมันจะเริ่มจากบทก่อนใช่ไหมครับ หรือมีแผนงานอะไรชัดเจน แต่เรื่องนี้เนี่ยเอ่อจุดเริ่มต้นมันต่างออกไปเลย คือมาจากเพลงเพลงหนึ่ง
เพลงเหรอคะ เพลงธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะคะ กลายมาเป็นซีรีส์ดังระดับโลกได้อย่างไง อืม น่าทึ่งมากเลยค่ะ
นั่นน่ะสิครับ มันเป็นเส้นทางที่ไม่ธรรมดาเลย จากเพลงกล่อมเด็กที่แต่งขึ้นง่าย ๆ เลยนะ กลายเป็นซีรีส์ยอดฮิตไปได้ยังไง
งั้นเรามาลองไล่เลียงกันดูดีกว่าค่ะ จุดเริ่มต้นของเพลง Bananas in Pyjamas นี่คือย้อนไปไกลเหมือนกันนะคะ ปลายยุค หกสิบ ต้นยุค เจ็ดสิบ นู่นเลย คนแต่งเป็นนักแต่งเพลงชาวอังกฤษ ชื่อ Carrie Brighton
ครับ เรื่องเล่าเบื้องหลังก็น่ารักดีนะครับ คือมันเกิดขึ้นแบบบนเบาะหลังรถเลยตอนกลางคืน คุณไบรตันกำลังพาลูกชายวัยสี่ขวบชื่อแมทธิวกลับบ้าน
ค่ะ
แล้วเด็กก็งอแงไม่ยอมนอน คุณพ่อก็พยายามกล่อม ร้องเพลงกล่อมเด็กจากหนังสือที่เขากำลังเอ่อรวบรวมอยู่ให้ฟัง
อ๋อค่ะ
ร้องไปตั้ง เก้าสิบเอ็ด เพลง
โอ้โห เก้าสิบเอ็ด เพลง นี่คือจนปัญญาแล้วจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอหมดมุกแล้วจริง ๆ ก็เลยด้นสดเลย แต่งเพลงแบบเอ่อไร้สาระขึ้นมา ชื่อ Bananas in Pajamas เนี่ยแหละครับ
แล้วลูกชอบเหรอคะ
ปรากฏว่าลูกชอบมาก ร้องตามตลอดทางจนถึงบ้านเลยครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ แบบว่าความคิดสร้างสรรค์มันเกิดจากสถานการณ์เฉพาะหน้าจริง
และที่สำคัญคือภรรยาเขาครับ พอกล่อมลูกหลับปุ๊บเนี่ย เธอบอกสามีเลย รีบจดเนื้อจดทำนองไว้เดี๋ยวนี้เลย
ๆ อ๋อ กลัวลืม
ครับ กลัวตื่นมาแล้วลืม ต้องขอบคุณเธอจริง ๆ นะครับ ไม่งั้นเราอาจจะไม่มีเพลงนี้กัน
จริงค่ะ แล้วจากเพลงที่รู้กันแค่ในครอบครัวมันออกมาสู่สาธารณะได้ยังไงคะ
อ๋อ ช่วงยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ ครับ เพลงนี้มันก็เดินทางไปถึงออสเตรเลีย สถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี ที่นู่นเขาก็เอาไปใช้
เอ บี ซี ออสเตรเลียเหรอคะ
ครับ เป็นช่องของรัฐบาล เขาเอาไปใส่ในรายการเด็กดัง ๆ อย่าง Play School กับ Kindergarten
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วมันก็เริ่มฮิต เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆ จนมีคนคิดต่อยอด เอาคนใส่ชุดมัสคอตกล้วยลายทางเนี่ย ไปแสดงตามโรงเรียนอนุบาล
อ๋อ เริ่มจากโชว์สดก่อน
ใช่ครับ แล้วเด็กๆชอบมากเลย
เหมือนค่อยๆ สร้างความผูกพันไปเรื่อยๆ นะคะ แล้วจุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่กลายเป็นซีรีส์นี่คือตอนไหนคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับ มีโปรดิวเซอร์ชื่อเฮเลนาแฮร์ริส เธอไปดูลูกๆแสดงละครที่โรงเรียน แล้วก็มีการแสดงเพลงนี้พอดี
ค่ะ แล้วเธอก็ปิ๊งไอเดียเลย
ใช่ครับ เธอเห็นเลยว่า เฮ้ย อันนี้มันทำเป็นซีรีส์ทีวีได้นี่นา แต่เธอก็มองว่าต้องปรับหน่อย ทำให้กล้วยมันดูน่ารักขึ้น มีชีวิตชีวาขึ้น เด็กๆ น่าจะชอบมาก
แล้วมันทำง่าย ๆ เลยไหมคะ หรือว่ามีอุปสรรคอะไรบ้าง
ๆ โอ้โห ก็มีอุปสรรคเหมือนกันครับ เรื่องคลาสสิกเลย งบประมาณจำกัดมากสำหรับรายการใหม่
อ่า ใช่ค่ะ
ๆ แล้วก็ต้องไปสู้กับเอ่อฝ่ายบริหารของสถานีด้วยที่อาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจว่าไอ้คอนเซปต์กล้วยใส่ชุดนอนนี่มันจะ work จริงเหรอ
แต่สุดท้ายเธอก็ทำสำเร็จนะคะ
ครับ เฮเลนาก็ผลักดันจนได้ เธอวางโครงเรื่องสร้างตัวละครเพิ่มขึ้นมา อย่างมีเท็ดดี้สามตัวเนี่ยก็เอาชื่อมาจากลูกๆของเธอเอง เอมี่กับมอร์แกน แล้วก็เพื่อนสนิทลูกชื่อลูลู
น่ารักจังเลยค่ะ เอาชื่อลูกมาตั้ง
ครับ ส่วนตัวละครหนูใส่หมวกหรือ Rat in a Hat เนี่ย ก็ได้ไอเดียมาจากทีมงานตากล้องคนหนึ่งในสถานีครับ
อ๋อ มีที่มาที่ไปหมดเลยนะคะ แล้วพอทำเป็นซีรีส์ออกมา ตอนละแค่ ห้า นาทีเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สั้นๆ แค่ ห้า นาที
แต่กลับดังมากเลยนะคะ ดังไปทั่วโลกเลย มาถึงเมืองไทยด้วย จำได้ว่าฉายช่อง เจ็ด ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วเสียงพากย์นี่คือติดหูมาก คุณวิรัตสิงหเดชากุล ภาค บี วัน คุณจิราวัฒน์วชิระสรันพทา ภาค บี ทู เนี่ยแหละค่ะ ที่มาของประโยคเปิดของเราวันนี้
ความสำเร็จมันชัดเจนมากครับ ข้อมูลบอกว่าบางครอบครัวเนี่ย พ่อแม่ต้องรีบกลับบ้านจากที่ทำงานเลยนะ เพื่อมาดูพร้อมลูก
จริงเหรอคะ ขนาดนั้นเลย
ๆ ครับ หรือเด็กๆ ก็รอเลยว่าเมื่อไหร่จะถึงเวลา มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมป๊อปไปเลย ถึงขนาดว่า บี วัน กับ บี ทู ได้ไปเดินพาเหรดในพิธีเปิดโอลิมปิกฤดูร้อนปี สองพัน ที่ซิดนีย์ด้วยนะครับ
โห สุดยอดเลยค่ะ ได้ไปโอลิมปิกเลย สรุปแล้วคือจากเพลงที่แต่งเล่น ๆ กล่อมลูกบนรถ กลายมาเป็นเพลงฮิตในรายการเด็กก่อน แล้วก็มีโชว์มาสคอต แล้วก็กลายมาเป็นซีรีส์ระดับโลกที่คนจำได้ไม่ลืม มันเป็นการเดินทางที่แบบ ไม่น่าเชื่อจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นพลังของไอเดียเล็ก ๆ ที่ถูกมองเห็น แล้วก็พัฒนาต่อยอดไปได้ไกลมาก ๆ แม้จะมีอุปสรรคบ้าง
ค่ะ แล้วมีอะไรที่น่าสนใจทิ้งท้ายไหมคะ จากเรื่องนี้
อืม สิ่งที่น่าคิดต่อนะครับ คือ ถึงแม้ว่าซีรีส์เวอร์ชันมาสคอตเนี่ย จะไม่ได้ฉายมานานมากแล้ว น่าจะ ยี่สิบ กว่าปีได้แล้วมั้งครับ
นานมากแล้วค่ะ
แต่ทำไมภาพ บี วัน บี ทู วิ่งลงบันได หรือแค่ได้ยินประโยค นายคิดเหมือนฉันคิดไหมเนี่ย มันยังทำให้เรายิ้มได้รู้สึกดีได้อยู่เลย มันก็ชวนให้สงสัยเหมือนกันนะครับว่า อะไรคือส่วนผสมสำคัญ ที่ทำให้รายการเด็กบางเรื่อง มันยังอยู่ในใจในความทรงจำของเราได้นานขนาดนี้